ณ ที่ชุมชนเมืองพนาน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญ ในวันที่แสนจะมีความสุขอะไรขนาดนี้ ลุงกันกำลังจะเดินทางกลับบ้าน บังเอิญเจอกับทิดน้อยไอ้หนุ่มขี้เล่นรักความสนุกเป็นว่าเล่น แกจึงเข้าไปทักทาย สนทนาปราศัยสักหน่อย
นี่แน่ไอ้พ่อหนุ่มเป็นไงสบายดีนะไม่ได้พบกันนานแม้วันนี้เปลี่ยนหญิงอีกคนแล้วนะไอ้หนุ่มช่างนิสัยกะล่อนเสียจริง
โธ่ลุง พูดไปนั่น นี่พี่สาวผมเอง ลุงสบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะลุงกัน หนูชื่อนิดเป็นพี่สาวของทิดน้อย เพิ่งมาอยู่ใหม่ค่ะลุง
อ๋อแบบนี้นี่เองยินดีได้รู้จักนะหนูนิดเห็นไอ้หนุ่มนี้มันเจ้าชู้ไม่เบาเลยแซวมันเล่นสักหน่อยอย่าว่าลุงนะหนูนิด
ไม่เป็นไรค่ะลุงปกติทิดน้อยก็เป็นแบบนี้
เออพอนุ่มเองได้ยินข่าวที่เทศบาลตำบลพนาเขาจะพ่นยากันยุงเองรู้หรือยัง
ยังเลยลุง แล้วเขาจะเริ่มวันไหนลุง
เออเห็นข่าวว่าวันที่ยี่สิบสามกับยี่สิบสี่เดือนมิถุนายนนี้ละพ่อนุ่ม
อ๋อลุง แล้วเขาเริ่มที่ไหนก่อนละลุง
วันที่ยี่สิบสามเริ่มที่ชุมชนพระเหล่าพัฒนาหมู่ที่หนึ่งตำบลพนาตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ ณ ชุมชนตลาดสดหมู่ที่เจ็ดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาชุมชนเทพนิมิตรหมู่ที่แปดตำบลพนาตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วสุดท้ายของวันที่ยี่สิบสามที่ชุมชนบูรพาพัฒนาหมู่ที่เก้าตำบลพนาตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะพ่อหนุ่ม
เค ลุง และวันที่ยี่สิบสี่ละลุง
วันที่ยี่สิบสี่เห็นว่าเริ่มที่ชุมชนเมืองพนานหมู่ที่หนึ่งตำบลพระเหล่าตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สิบสี่นาฬิกาแล้วไปต่อที่โรงเรียนเทศบาลพนาสามัคคีวิทยาตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสุดท้ายแล้วท้ายสุดโรงเรียนอนุบาลสาธิตกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพนาตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนี้ละพ่อหนุ่มขอให้รู้ด้วยการรู้ทันข่าวหน่วยงานท้องถิ่นนะพ่อหนุ่ม